นิทานเรื่อง หอยทากกับความกลัว ณ ป่าใหญ่เขียวชอุ่ม มีหอยทากตัวหนึ่ง ชื่อทอม ทอมไม่ชอบเปลือกของตัวเอง เพราะคิดว่ามันหนัก และทำให้เขาคลานช้า แต่เพื่อนๆทากกลับมีเปลือกที่สวยงามและแข็งแรง ทอมจึงอิจฉาและแอบหวังว่าจะไม่มีเปลือก วันหนึ่ง นกกาตัวใหญ่บินลงมาหาอาหาร ทอมตกใจมากและคลานหนีอย่างสุดกำลัง แต่ด้วยความเร็วที่ช้าของเขา นกกาจึงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ขณะที่นกกาอ้าปากเตรียมจะจิก หอยทากอีกตัวชื่อซูซี่ก็คลานเข้ามาบังตัวทอมไว้ นกกาจิกไปที่เปลือกของซูซี่ทำให้เปลือกของซูซี่แตกเล็กน้อย แต่มันก็ช่วยชีวิตทอมไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ทอมก็เข้าใจว่าเปลือกไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเกราะป้องกันชีวิตของเขา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทอมก็รักเปลือกของตัวเองและไม่กลัวมันอีกเลย